สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นภัสแฟมิลี่นะคะ
สวัสดีค่ะ
บ้านแห่งความรู้สำหรับครอบครัวค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีของกันเยอะแยะเลย วันนี้เราจะมาทำอะไรลูก
เราจะมาทำสมูทตี้
เราจะมาทำสมูทตี้แล้วของเรามีอะไรบ้างคะ เราต้องเตรียมอะไรบ้างคะ
ของจะมี2โยเกิร์ต มีน้ำแข็ง แล้วก็มี tomato แล้วก็มีผลไม้อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็มันก็มีส้ม
ผลไม้อะไรก็ไม่รู้นี่คือละมุดนะคะ เรามีละมุดด้วยแล้วก็มีมะเขือเทศนะคะ แล้วก็มีส้มเขียวหวาน ซึ่งโจทย์ของครูองุ่นนะคะ ในวันนี้ก็คือว่าน้องผิงผิงไม่ชอบกินมะเขือเทศกับละมุดค่ะ แล้วทีนี้ครูองุ่นก็เลยคิดว่าเราจะทำยังไงให้ลูกกิน นะคะ เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือทำเป็นน้ำปั่นซะเลยนะคะทำเป็นน้ำปั่นหรือสมูทตี้เนี่ยนะคะ แต่ทีนี้สมูทตี้ของครัวองุ่นนะคะ มีความแตกต่างจากของคนอื่น ก็คือครัวองุ่นจะให้ใส่โยเกิร์ตด้วย ส่วนถ้าเราจะใส่โยเกิร์ตรสอะไรนั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบของเราแล้วกันนะคะ แต่สำหรับน้องผิงผิงคือเขาชอบโยเกิร์ตเป็นรสแบบผสมน้ำผึ้งนิดหน่อยอะค่ะนะคะ แบบนี้เขาจะชอบ แต่ถ้าใครชอบรสแบบอันนี้ครูองุ่นเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะคะ ถ้าใครชอบแบบรสชาติแบบสีสันหน่อยๆนะคะ มีความหวานอะไรเงี้ย เราต้องดูด้วยนะว่าผลไม้ที่เรานำมาใช้อะสีมันตัดกันกับโยเกิร์ตสีของเขาหรือเปล่า ถ้ามันตัดกันแล้วถ้ามันผสมกันในเครื่องปั่นนะคะ แล้วสุดท้ายมันกลายเป็นสีดำแบบนั้นมันคงไม่น่าอร่อย เพราะฉะนั้นเราต้องมองด้วยนะคะ แต่ถ้าเราจะปั่นเป็นน้ำแตงโมอะไรอย่างเงี้ย แตงโมสีแดงใช่ไหมคะ แต่โยเกิร์ตของเรามีสีชมพูเราใช้ร่วมกันอันนี้ได้ค่ะ โอเค เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ พร้อมหรือยังคะพิงพิง
พร้อมแล้ว
<laughs> ถ้างั้นไปกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรายังไม่ได้คั้นน้ำส้มกันเลยนะคะ เราก็มาคั้นน้ำส้มกันก่อนนะคะ เวลาเราทำน้ำส้มคั้นนะคะ เราก็จะลูกก็จะสนุกไปด้วยนะคะ ไม่มีอะไรมากคือการทำน้ำปั่นเนี่ยนะคะ หลักๆ คือครูอยากให้ลูกเข้ามามีส่วนร่วมถ้าลูกเข้ามามีส่วนร่วมเราได้ฝึกพัฒนาการลูกด้วยนะคะ ฝึกลูกแบบเนี้ยค่ะ อย่างเงี้ย พยายามบีบนะคะ บีบน้ำส้มใช้มือ แต่เราก็ล้างมือกันก่อนนะคะ แม่ลูกเราก็ต้องล้างมือกันให้สะอาดก่อน แล้วหลังจากนั้นค่อยทำนะคะ แล้วลูกก็จะได้ฝึกฝนนะคะ ฝึกวิธีการทำได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะคะ เราก็ลูกคงไม่ได้ทำละเอียดยิบหรอกค่ะ แต่ทีนี้เราก็ถือซะว่าอย่างน้อยลูกก็ได้ฝึกนะคะ เดี๋ยวครูหมูก็จะคั้นน้ำส้มนะคะ
น้ำส้มหลงออกมา
แล้วในระหว่างที่คั้นเราก็บอกลูกไปด้วยนะคะแบบพิงรู้ไหมลูกน้ำส้มนี่มีประโยชน์มากเลยนะเขามีวิตามินซีวิตามินซีสูงมากๆเลยนะลูกหนูรู้ไหมวิตามินซีนี่ช่วยอะไรลูก
หนูไม่รู้
ก็เวลาน้องผิงผิงแปรงฟันใช่ไหมคะแล้วมันมีเลือดออกที่ฟัน วิตามินซีเนี่ยจากน้ำส้มเนี่ยถ้าหนูกินเข้าไปแล้วนะจะทำให้เลือดไม่ไหลออกมาเวลาหนูแปรงฟันนะคะลูก แล้วก็ทำให้เหงือกและฟันของหนูแข็งแรงด้วยลูก แล้วน้องผิงเป็นหวัดบ่อยไหมคะ
ไม่
ไม่เป็นหวัดบ่อยดีมากถ้าหนูเป็นหวัดนะลูกหนูต้องกินวิตามินซี
เหมือนบวช
เจ้าวิตามินซีในส้มนี่แหละลูกจะช่วยหนูนะเวลาหนูเป็นหวัดนะหนูก็จะหายป่วยเร็วอ่ะบิดลูกแบบนี้เราก็สอนลูกไปด้วยนะคะบิดแบบนี้
อันนี้อะไร แหวะ
ได้ยัง
แหวะคันนี้ได้เลย
อ่ะเดี๋ยวมีตะแคงก่อนนะคะ เราจะเห็นว่าอุปกรณ์ที่ครูหมุนใช้นะคะก็เป็นของพื้นๆนะคะของแถวบ้านเรานี่แหละค่ะนะคะเราไม่ต้องไปใช้เครื่องคั้นน้ำส้มแบบโอ้โหแบบอย่างดีอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องนะคะเราใช้แบบของครัวเรือนเรานี่แหละค่ะ มาช่วยอย่าลืมล้างส้มก่อนด้วยนะคะ
อร่อย
You amazing?
And yummy.
อีช้ำ <laughs> ทีนี้นะคะเราก็จะได้น้ำส้มมาแล้วนะคะแล้วก็จะได้มีเมล็ดส้มเพียบเลยอันนี้น้ำส้มที่เราได้นะคะครูอุ่นใช้เหมือนจะน่าจะเป็น5ลูกเราจะเห็นเมล็ดส้มตรงนี้เราก็สอนลูกได้อีกว่านี่นะลูกเวลาส้มใช่ไหมคะเราปอกมาแล้วเราคั้นเอาน้ำเราก็จะเห็นเมล็ดส้มแบบนี้หนูเอาไปปลูกได้ไหมคะลูก
ได้
ใช่เราไปปลูกได้ใช่ไหมคะนี่คือเมล็ดส้มโอเคทีนี้เรามาเริ่มกันแล้วนะ
เนี่ย
อย่าพึ่งนะคะลูกน้องพิงบอกมามีก่อนลูกว่าหนูเลือกโยเกิร์ตอันไหนคะลูก
หนูอยาก
หนูอยากกินอันไหนลูกสองอันนี้เอาอันไหนคะ
เอาตัวที่หนูอยากเอาอันนี้
โอเค อ่ะถ้างั้นหนูมีเปิดไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าน้องผิงจะต้องอ้าวไม่ได้ลูกไม่ได้นะคะเดี๋ยวมือหนูเปื้อนนะคะลูก
ให้หนูลองชิมดู
เราต้องใช้ช้อนสิลูกชิมนะคะ เดี๋ยวเราก่อนนะอ่ะเอาพร้อมย่างเอามา
ต้องใส่โยเกิร์ต
จ้าโยเกิร์ตค่ะ
โยเกิร์ตที่เหม็นเหม็น
โอเคมันไม่ช่วย
เอาพี่ไปไหน
เอ้ย
ระวังมันกระเด็นใส่หนูนะถ้ามันกระเด็นใส่หนูหนูจะเปื้อน
มะเขือเทศนะคะเราจะปอกเปลือกก็ได้นะคะถ้าเราจะปอกเปลือกนะคะเราก็เอาไปลวกในน้ำร้อนแป๊บนึงนะคะแล้วก็มาแช่ในน้ำเย็นแล้วเปลือกก็จะลอกออกได้ง่ายมากเลยค่ะแต่ทีนี้ครัวองุ่นก็เมื่อกี้ลืมให้ดูนะคะมีทั้งชนิดที่อันชิ้นที่ปอกเปลือกแล้วก็ไม่ปอกเปลือกนะคะเพราะว่ามะเขือเทศราชินียังไงเราก็กินทั้งเปลือกก็ได้แต่ถ้าเราใช้มะเขือเทศลูกใหญ่ๆนี่ก็ปอกก็ได้นะคะถ้าเราไม่อยากให้ปั่นแล้วมันมีเศษของเปลือกเจ้ามะเขือเทศนี้ลอยล่องใน น้ำสมูทตี้ของเรานะคะ โอเค นี่ก็ต่อไปก็ใส่น้ำแข็งค่ะลูก <laughs> อันนี้ก็เป็นน้ำเชื่อมนะคะ ในแก้วนี้เป็นน้ำเชื่อม
น้ำเชื่อมเป็นเหมือน
แต่น้ำเชื่อมนี้เราก็ไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่าเมื่อกี้ครูองุ่นใส่มันจะเป็นโยเกิร์ตมันมีความหวานนิดหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเราใส่ไม่ต้องเยอะมาก
I want to touch it.
โอเคจริง
Ooh, so cool.
ว้าว
Wow. The picture, now the picture is right. It's the same like the flag.
This one is like the flash.
It's like the same like the flag when you do like this. It's like the same.
Oh. Let's see. อุ้ย <laughs> กระเด็นกระดอน ว้าว ทีนี้เรามาชิมเพอนี้เป็นปั่นมีละมุดด้วยนะคะละมุด2ลูกละมุดมันก็จะหวานอยู่แล้ว
เย็นเจี๊ยบ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองมาชิมกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะคะ มาทีนี้เรามาลองชิมนะคะลูก พร้อมหรือยัง
พร้อม
พร้อมแล้ว อุ้ยกระเด็นใส่หนูป่ะลูก
มันรูปภาพสมัยก่อนมันจะเหมือนไอติมรูปภาพมันเหมือนไอติมสมูทตี้มันเหมือนไอติมที่พี่บิ๊กมัน
ว้าว
หาพี่บิ๊กเก็บอันนี้ไปกิน ถ้าพี่บิ๊กกินข้าวพี่กินอันนี้ได้ใช่ไหม
ได้สิคะลูก อร่อยไหมชิมนะคะ
ว้าวมันเหมือนไอติมมันเหมือนชีสส้ม
<laughs> ลองชิมนะคะลูก
อร่อยอ่ะ
หอมมากเลย
มันเย็นแล้วก็อร่อย
อร่อยไหมคะ
อร่อยแล้วก็มันเย็นด้วย
โอเค นั้นชูนิ้วให้ พิงชูนิ้วให้อร่อยเยี่ยมเลยค่ะ
อร่อย Click my subscribe and click the bell so you don't miss all my videos. When you still have on your video and when you sleep and into the morning and into the night if you lost. And click the bell and you can watch all my channel and all my YouTubes. Bye bye.